กฎของแรงดึงดูด พลังงานที่คุณส่งออกไปในจักรวาล เป็นพลังงานเดียวที่คุณได้รับกลับมา หากคุณคิดถึงสิ่งที่เป็นบวก คิดถึงความอุดมสมบูรณ์ คุณก็จะดึงดูดสิ่งที่เป็นบวกความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะคะ เมื่อคุณคิดถึงเป้าหมาย ความปรารถนาอย่างแรงกล้านะคะ ด้วยความหลงใหลคิดเชิงบวกนะคะ คุณกำลังส่งคลื่นแรงสั่นสะเทือนออกไปในโลกนี้นะคะ ที่ทรงพลังและดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาคุณค่ะ กฎแรงดึงดูดมีประโยชน์กับคุณค่ะ โดยการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ ว่าคุณต้องการอะไร เขียนเป้าหมายของคุณลงไปค่ะ ตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้นนะคะ คุณจะต้องเชื่อในความสามารถของคุณอย่างไม่มีข้อสงสัยค่ะ รายล้อมรอบตัวคุณไปด้วยคนที่มีความคิดเชิงบวก คนที่สนับสนุนคุณให้ประสบความสำเร็จค่ะ และสุดท้ายนะคะ ลงมือทำค่ะ เพื่อขับเคลื่อนคุณไปสู่ความฝันค่ะ